นักเตะหมวดที่คอเกมฟีฟ่าออนไลน์สี่อยากจะมีเอาไว้ในทีมก็คือพวกหมวดไอคอนที่เป็นนักเตะในตำนานที่ดูเหมือนว่าพวกเขามีไว้ในทีมเราอุ่นใจแน่หวดได้ทุกการแข่งขันว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม Story จะมาแนะนำเรื่องราวเจ็ดแข้งไอคอนรายใหม่ที่เหมาะกับสายบุ๋นควรค่าแก่การนำมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมรับรองว่าดูแล้วหากคุณไปซื้อมามีอยู่ในทีมรับรองว่าโหดสัตว์แน่นอนเริ่มจากคนแรกฮวนเซบาสเตียนเวรอนยอดจอมทัพชาวอาร์เจนตินาคือจอมทัพสุดคลาสสิกของวงการลูกหนังโด่งดังมาจากการเล่นในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกับทั้งซามโดเรียปาม่าและลาซิโอแต่ที่ว่าดังสุดๆนั่นคือตอนมาเล่นให้กับแมนยูเมื่อปี สองพันหนึ่ง ได้ค่าตัวระดับสถิติสโมสร ยี่สิบแปด ล้านปอนด์แม้ว่าช่วงนั้นเขาจะเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่กับการเล่นในอังกฤษแต่ถ้าตัดช่วงเวลาดังกล่าวไปนี่ก็คือหนึ่งในจอมทัพที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกแม้ว่าพี่แกจะไม่ได้มีสปีดที่เร็วจี๊ดจ๊าดแต่จุดเด่นนั่นคือการคุมจังหวะอันยอดเยี่ยมการผ่านบอลที่เฉียบคมหากว่าได้เข้ามาสู่ในทีมฟีฟ่าของคุณแล้วก็อาวุธเด็ดจากการวางบอลยาวของเขาจะเป็นไม้ตายในเกมรุกอย่างแน่นอนแม่บางอ่อนรับประกันคนที่สองฮิเดโตชิ นากาตะนักเตะเอเชียที่มีอิทธิพลคนหนึ่งของวงการโดยเฉพาะการไปเล่นที่อิตาลีมีส่วนร่วมช่วยให้โรม่าคว้าแชมป์เซเรียอาในปี สองพันหนึ่ง และมันก็เป็นใบเบิกทางของพวกบรรดานักเตะเอเชียที่เข้ามาค้าแข่งในทวีปยุโรปช่วงรุ่นหลังๆโดยก่อนหน้านี้นะครับนักเตะเอเชียถูกมองว่าเป็นเหมือนสินค้าทางการตลาดของสโมสรซะมากกว่าแต่ทว่ากับนากาตะทำให้พวกทีมดังในยุโรปมองนักเตะเอเชียที่มีฝีเท้ามากยิ่งขึ้นจนเราได้เห็นนักเตะเอเชียมากมายในลีกหลักของยุโรปในปัจจุบันนากาตะเป็นจอมทัพที่มีทีเด็ดเรื่องการขับเคลื่อนเกมการผ่านบอล killer pass ของเขาคือทีเด็ดที่เล่นงานแนวรับคู่แข่งมานักต่อนักแม้ว่าชื่อชั้นอาจจะเป็นรองไอคอนคนอื่นแต่ว่านากาตะเป็นของดีที่ชาวฟีฟ่าออนไลน์สี่ไม่ควรพลาดเอาไว้ในทีมเลยครับคนที่สามแฟรงค์เดอะบัวกองหลังคนดังของวงการฟุตบอลฮอลแลนด์ยุค เก้าสิบ ประสบความสำเร็จมามากมายกับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรวมไปถึงเป็นตัวหลักของทีมชาติฮอลแลนด์สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์ตำแหน่งของเดอบัวส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักเตะสายแข็งบู๊แต่ว่าตัวของเดอบัวเป็นนักเตะที่มีเทคนิคอันยอดเยี่ยมและสุขุมนุ่มลึกไม่มีหล่นล่านทีเด็ดของเขานอกจากจะเป็นการดักบอลอันยอดเยี่ยมไม่ต้องไปปะทะอะไรมากบวกไปกับการวางบอลที่แม่นยำและก็ยังมีฟรีคิกและจุดโทษที่ไว้ใจได้ซึ่งถ้าหากว่าคุณมีเขาไว้ในทีมคุณจะเหมือนได้อาวุธเด็ดทั้งในแนวรับลูกตั้งเตะและสามารถทำได้แบบไม่เคอะเขินเลยล่ะครับ รายที่สี่ดราวิดเทรเซเก้กองหน้าคนดังทีมชาติฝรั่งเศสและยูเวนตุสช่วงปลาย เก้าสิบ ต่อต้นยุค สองพัน เทรเซเก้กวาดแชมป์โลกและแชมป์ยุโรปมาตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และปี สองพัน โดยเฉพาะในศึกยูโร สองพัน นั้นเขาคว้าแชมป์มามากมายกับยูเว่และก็ยิงประตูจนติดชาร์ตกองหน้าต่างชาติที่ดีที่สุดของสโมสรยูเวนตุสแม้ว่ารูปร่างจะดูเก้งก้างแต่หากว่าเทคนิคและทักษะการหาช่องทำประตูของเขานั่นเป็นทีเด็ดอันเหลือร้ายเขาเป็นเหมือนฝันร้ายของกองหลังจากการใช้ไหวพริบในการชิงจังหวะกับแนวรับทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในการจบสกอร์ที่คมกริบใช้โอกาสไม่เปลืองแน่นอนว่านี่เป็นกองหน้าในแบบที่คุณอยากจะมีเอาไว้ในทีมฟีฟ่าออนไลน์สี่ของคุณแน่นอนครับคนที่ห้าริโอเฟอร์ดินานด์ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงกองหลังที่เทคนิคดีที่สุดยังไงชื่อของริโอเฟอร์ดินานด์ต้องถูกหยิบยื่นขึ้นมาแน่เพราะนี่เป็นกองหลังที่เล่นได้อย่างเนียนตาสุขุมนุ่มลึกที่สุดแล้วในวงการลูกหนังมีส่วนสำคัญช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จมากมายโดยเฉพาะการเล่นร่วมกับเนมันยาวิดิชคนหนึ่งที่เป็นสายบู๊ส่วนริโอก็เป็นตัวดักชั้นดีกับเทคนิคและมันสมองในการอ่านเกมซึ่งความสามารถเหล่านี้นะครับมันมาจากที่ริโอเคยเล่นตำแหน่งกองกลางมาก่อนและจุดเด่นของเขาคือเทคนิคอันยอดเยี่ยมบวกกับความนิ่งทำให้ริโอนะครับไม่ต้องใช้ร่างกายเปลืองกับการเข้าปะทะและมีส่วนทำให้เขานะครับยืนในระยะระดับสูงได้นานหลายปีริโอถือว่าเป็นกองหลังที่โคตรครบเครื่องถ้าหากว่าเป็นในเกมเพราะรูปร่างเขาสูงใหญ่มีความแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าออปชั่นที่เสริมเข้ามานั่นคือการผ่านบอลรวมไปถึงการเปิดเกมสวนกลับจากแนวรับได้ด้วยตัวเองแถมยังเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่โดนกดดันได้มันเลยทำให้คอฟีฟ่าออนไลน์สี่ทั้งหลายนะครับอยากจะเปิดเจอเขาเพื่อเอาเข้ามาคุมแนวรับให้ทีมเหลือเกินหก เป๊ปกวาดิโอล่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะรู้จักเป๊ปกวาดิโอลาในฐานะกุนซือมือทองผู้พาบาร์ซ่าบาเยิร์นและแมนซิตี้ประสบความสำเร็จมากมายแต่หากว่าย้อนกลับไปสมัยที่เป๊ปเป็นนักเตะนะครับนั่นคือกองกลางสมองเพชรไม่ต่างอะไรกับตอนเป็นกุนซือเช่นกันสมัยนั้นกวาดิโอลาเป็นกองกลางตัวเชื่อมเกมชั้นยอดเขาอ่านกระแสของเกมได้ทั้งหมดไม่ว่าจังหวะไหนการันตีความสามารถกับการขึ้นมาเป็นตัวจริงของบาร์ซ่าตั้งแต่อายุยังไม่เต็ม ยี่สิบ ปีและก็มีส่วนช่วยให้ทีมได้แชมป์ยุโรปครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จากนั้นก็ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมเรียกได้ว่าด้วยสไตล์การเล่นที่สง่างามเทคนิคอันยอดเยี่ยมการอ่านเกมที่เฉียบขาดทำให้กวาดิโอลานะครับคือกองกลางเบอร์ต้นๆของวงการฟุตบอลยุโรปช่วงยุค เก้าสิบ เลยทีเดียวแน่นอนว่าหากคุณมีกวาดิโอลาอยู่ในทีมนั้นไม่ต่างอะไรกับการมี buff ให้คนอื่นเก่งขึ้นเพราะว่าเขาจะเล่นบอลง่ายทำให้เพื่อนร่วมทีมแต่ละคนเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นและการมีนักเตะแบบพี่เป๊ปอยู่ในทีมนะครับมันทำให้ศักยภาพของทีมยกระดับขึ้นไปอย่างไม่ต้องสงสัยและเราต้องบอกว่าหากเจอกวาดิโอลานะครับจัดการเก็บไว้ในทีมตีบวกให้เรียบร้อยทีมของคุณจะโหดขึ้นจนไร้คู่ต่อกรและคนหมั่นไส้อย่างแน่นอนคนสุดท้ายโรนัลดินโญ่นี่เป็นนักเตะที่แฟนบอลทั่วโลกหลงรักรู้จักและมอบหัวใจให้กับลีลาการเล่นอันน่าตื่นตาตื่นใจผ่านเทคนิคอันแพรวพราวเหมือนจิตรกรรังสรรค์ผลงานบนฟลอร์หญ้าโรนัลดินโญ่นะครับผมเป็นนักเตะที่ครบเครื่องทุกอย่างยิ่งตอนเล่นให้กับบาร์เซโลนาและทีมชาติบราซิลเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกณวันนั้นโรนัลดินโญ่เป็นแนวรุกที่ครบเครื่องทุกอย่าง มีเท้าซ้ายเท้าขวาที่ฉมังที่สำคัญเทคนิคทักษะมันสมองสุดยอดทั้งหมดพิฆาตแนวรับให้พบกับฝันร้ายได้ทุกนัดก่อนจะไปซัดกะหรี่ในช่วงกลางคืนนั่นนะครับทำให้เขาติดชาร์ตลำดับต้นๆเสมอของทุกรางวัลโดยเฉพาะสาขาขวัญใจมหาชนก็เพราะเขายิ้มเก่งแบบนี้นี่แหละครับความเก่งกาจรอบด้านของ Ronaldo ทำให้ค่าพลังในเกมของเขาโคตรโหดเหลือเกินในเกมฟีฟ่าออนไลน์สี่ในครั้งนี้และเชื่อว่าเมื่อขึ้นไปเป็นไอคอนเขาคงโหดยิ่งกว่าเดิมนะครับหากว่าใครเปิดเจอก็เตรียมเฮดังๆให้ลั่นบ้านไปเลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม Story หากดูแล้วดีดีโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ